สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อุ๊ย แม่หลุดปากบอกเอง แอฟ ทักษอรหลุดปาก ประกาศไม่โสดแล้ว กลางไอจีด้อมส้มกรี๊ดสนั่น ด้อมส้มว่าไง แอฟ ทักษอร จุดประเด็นอีกแล้ว หลังประกาศเองไม่โสดแล้ว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตเม้นเรียกทิมพิธาสนั่นไอจี เรียกได้ว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนั้น ได้กลับมาเป็นโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์และต้องทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟ ทักษอรนั้นเนื้อหอมสุดๆ มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ แถมงานก็ยังเข้ามาเพียบ ซึ่งในขณะนี้หากไม่พูดถึงบุคคลนี้ก็คงไม่ได้ เพราะกระแสนั้นมาแรงจริงๆสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ตอนนี้โดนจับตามองพิเศษ แถมหลายๆคนยังเชียร์แอฟ ทักษอรทิมพิธาให้เป็นคู่กัน เพราะเคมีของทั้งคู่นั้นเข้ากันสุดๆ แถมอายุก็ยังเท่ากันอีกด้วย ล่าสุดทางด้านแอฟ ทักษอรได้ออกมาโพสต์รูปภาพ หลังได้ไปร่วมงานเปิดตัวรถหรูปอร์เช่ โดยทางด้านแอฟ ทักษอรได้นั่งอยู่ที่คนขับ และเพื่อนอีกรายได้นั่งที่เบาะคนนั่งข้างๆ ซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตายแล้วซิ่งด้วยโสดด้วยเหรอคะเนี่ย ซึ่งทางด้านแอฟ ทักษอรก็ได้เข้ามาตอบกลับว่า คนนั่งนะ ไม่ใช่คนขับ ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาแซวกันเพียบว่า แบบนี้คนขับไม่โสดแล้วใช่ไหมทำเอาทางด้านแอฟ ทักษอรบอกเตรียมลางานเลยจ้า จะได้ไม่ต้องนั่งอ่านข่าวตัวเอง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ